สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับชุมชนต้องเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปกันที่จังหวัดลำพูนอำเภอลี้กันค่ะ เราจะไปดูอะไรเอ่ย
เราจะไปดูวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวปกาเกอะญอกันนะคะ
ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านพระบาทห้วยต้มนะคะ
ซึ่งบ้านพระบาทห้วยต้มได้รับรางวัลเป็นหมู่บ้านศีลห้าระดับประเทศค่ะ
และหมู่บ้านนี้นะคะไม่ทานเนื้อสัตว์กันเลยค่ะ ชุมชนบ้านพระบาทห้วยต้ม เป็นหมู่บ้านที่น่าสนใจ และน่าท่องเที่ยว เพียงแค่ขับรถเข้ามาในหมู่บ้าน ก็สังเกตเห็นได้เลยว่า ชาวบ้านที่นี่ยังคงรักษาประเพณีท้องถิ่น ทุกอย่างไว้ไม่ให้เปลี่ยนแปลงจากเดิม สถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆชุมชน จะมีพระมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัย
วัดมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัย ตามตำนานเล่ากันว่าก่อนเกิดการสร้างพระมหาเจดีย์ศรีเวียงชัยที่วัดแห่งนี้ หลวงปู่ครูบาชัยยะวงศาพัฒนา ได้พบมูลโคขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยที่ทรงมาใช้เป็นชาติ เป็นพระโคโพธิสัตว์ และมูลโคนี้ได้กลายสลายเป็นพระบรมธาตุ หลวงปู่ครูบาชัยยะวงศาพัฒนา จึงมีความตั้งใจที่จะสร้างพระมหาเจดีย์ครอบทับไว้ณสถานที่แห่งนี้ วัดมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัย ภายในโดดเด่นสง่างามด้วย พระมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัยสีทอง ตั้งเด่นตระหง่าน จนสามารถเห็นได้แต่ไกลทาง หน้าทาง เข้าวัด พระมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัยนี้ มีรูปทรงคล้ายชเวดากองจำลอง ถือเป็นสถาปัตยกรรมทางพระพุทธศาสนา และถัดมาไม่ไกลจะเป็นวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดพระพุทธบาทห้วยต้มนะคะ วัดพระพุทธบาทห้วยต้มแห่งนี้นะคะ มีขนาดใหญ่ที่สุดในอำเภอลีนะคะ และยังเป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของชาวปากะญอด้วยค่ะ
บริเวณทางเข้าวัดนะคะ ก็จะมีอนุสาวรีย์พระครูบาชัยวงศาตั้งอยู่นะคะ
หลวงปู่ครูบาชัยวงศาพัฒนา เป็นชาวอำเภอลี้ จังหวัดลำพูนโดยกำเนิด เมื่อท่านบวชเป็นพระ ได้ธุดงค์ไปตามป่าเขา พบกับชาวเขาที่แต่ก่อนยังนับถือผี ไม่รู้จักพระพุทธศาสนา ท่านจึงได้ถือปฏิบัติกรรมฐานในสถานที่แห่งนั้น เพื่อหาโอกาสสอนพุทธธรรม ให้กับพวกชาวเขา สอนอย่างมีเมตตา และค่อยเป็นค่อยไป โดยเฉพาะเรื่องของศีลห้า และการไม่เบียดเบียนผู้อื่น ชาวเขาจึงเคารพนับถือ และเชื่อฟังในคำสั่งสอนของครูบาวงเป็นอย่างยิ่ง และเมื่อท่านมาพัฒนาวัดพระบาทห้วยต้ม ชาวปากะยอก็ได้อพยพเข้ามาอยู่อาศัย เป็นชุมชนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นชุมชนใหญ่ โอมุยโชเปอร์
โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หมู่บ้านน้ำบ่อน้อยกันค่ะ
และหมู่บ้านนี้นะคะ ไม่มีน้ำประปาและไม่มีไฟฟ้าใช้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านหมู่บ้านนี้กันค่ะ ว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ชาวบ้านที่นี่กันนะคะ
การเป็นอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ เขาอยู่กันยังไงคะ
เขาอยู่กันแบบว่าไม่ใช้ไฟเนาะใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช้ไฟแล้วก็เอาอยู่กับแบบมีความสุขนะ <laughs> มีความสุขแบบไม่มีไฟฟ้าใช้
ค่ะ
ไม่มีน้ำปลาใช้เนาะค่ะ
แล้วเวลาเข้าห้องน้ำอย่างนี้ทำยังไงคะ
ค่ะนะ ตักน้ำในบ่อค่ะ
ตักน้ำในบ่อ
ค่ะ ค่ะตักน้ำในบ่อ
แล้วหลังคาแบบนี้เปลี่ยน เปลี่ยนไหมคะ
สามเดือนเออสามเดือนครั้งนะคะ
สามเดือนครั้ง
ก็คือทำมือใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปกติชาวบ้านที่นี่เขาทำอาชีพอะไรกันเหรอ
อาชีพรับจ้างทั่วไปนะคะ
อ๋อ
มีทอผ้า มีทอผ้าทอถุงยางเอาไปขายเนาะ
เอาไปขาย
ค่ะแล้วก็มีมีคนมามาให้ไปเก็บลำไยบ้านเก็บข้าวโพดบ้านทุกอย่างค่ะไปทุกอย่าง
ในหมู่บ้านนี้มีประชากรประมาณกี่คนคะ
ประมาณสักห้าสิบกว่าละบ้านละพันเรือน
แล้วชาวบ้านที่นี่นับถือศาสนาอะไรเป็นหลักคะ
ศาสนานะ ศาสนาพุทธค่ะ
ศาสนาพุทธเหรอ
ค่ะ
อย่างเช่นวันพระนี่ก็ไปเวียนเทียนกันใช่ไหม
ค่ะ ไป
ไปวัด
วันพระเนี่ยเขาจะหยุดงานหมดเลยเขาจะไปวัด
อ๋อหยุดงาน
ค่ะ
แล้วคนแก่ที่นี่พูดภาษาไทยได้ทุกคนหรือว่าไม่ได้สักคน
ส่วนส่วนมากคนที่อายุประมาณสักสี่สิบกว่าห้าสิบนี่อาจจะได้เนาะแต่ถ้าคนที่หกสิบนี่ไม่ได้ ฟังก็ไม่ออกด้วย <laughs> เราก็สี่สิบกว่าแล้วกัน
อ่าค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ชาวบ้านที่นี่นับถือศาสนาพุทธ และในทุกวันพระทุกคนจะหยุดงานไปทำบุญที่วัด หรือสักการะรูปปั้นพระครูบาไชยวงศาที่ท้ายหมู่บ้าน ชุมชนต้องเที่ยวจังหวัดลำพูน ชุมชนหมู่บ้านศีลห้า วัฒนธรรมเอกลักษณ์ประจำถิ่น กินอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง ครบครัน การต่อยอดจากผลิตภัณฑ์ของชุมชน สร้างรายได้จากการท่องเที่ยว ยกระดับเศรษฐกิจ และสร้างความรู้ส่งต่อนักท่องเที่ยวกลับไป มากด้วยคุณค่า มากด้วยคุณภาพ และมากด้วยมิตรภาพ เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ต้องเที่ยวไม่ใช่แค่ทางผ่าน แต่เราตั้งใจมา